โอ้ยเนาะโอ้ยดึกเข้าป่าพุ่นแน่นี่สมกับสม
เป้เป้สวัสดีครับ
เอ้าว่าจังไดทิศไปไสมา
อันนี้พ่อเบิ่งอันนี้ให้ผมแหน่
อืม แม่นหยังล่ะนี่
เพลงผมแต่งไหมเบิ่งให้ผมแหน่
โอ้ยตัวแต่งแบบนี้บ่ได้ มันต้องแต่งคือกลอนแปดแหม มันต้องมีคำสัมผัสนอกสัมผัสใน จังคำว่าใจแม่นบ่ สัมผัสกับไก่
อืม
หรือว่าใสจั่งซี้ อ่าสัมผัสโตเข้าใจบ่นี่
เอา เป็นจั่งซั้นติพ่อ
มา กูเป้นายเพียงนี่สิสอนมึงเอง หยิบไมค์ขึ้นมาดู
โอ้เป็นจั่งซี้บ่ครับ
เออจั่งซี้ล่ะ
โอ้
ไปเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ครับผม เดี๋ยวผมสิเอาไปฝึกฝนต่อ
ดีดีดี สิท่าเบิ่งเด้อ
โอ้ขอบคุณหลายพ่อ
ไปโชคดีมิชัย เอ้า มาห่างไว้ตายมันแท้ เฮาก็สิซื้อมานี่
พ่อเป้พ่อเป้ พ่อเป้นะเพียงสวัสดีครับ
ว่าได้ละจอน
คือว่าผมมีเรื่องสิปรึกษาแหม ผมอยากสิเฮ็ดเพลง พ่อพอสิมีแนวทางแนะนำผมบ่
อืม แล้วโตมีเงินจักบาทละจอน
ผมมีเงินอยู่สองหมื่น ผมหลอยถอนออกมาเลยเดะพ่อ
โอ้ย
แม่ข้อยฝากไว้ ข้อยบ่กล้าบอกเลา ย้านเลาด่า
มันแม่นบ่ล่ะทิศคือไปลอยมาจั่งซั้น
เด้อพ่อ ช่วยชี้ทางผมแหน่ เงินก้อนนี้ผมเชื่อว่ามันเฮ็ดได้ ผมใจรักมันอีหลีเดะพ่อ เด้อเด้อพ่อ
อืม เอา ซั้นนะ ถ้ามึงมักอีหลีไปกูจะพาไปขอนแก่นได้เท่าใดเอาเท่านั้นเด้อเงินสองหมื่นนี่ มันบ่หลายเด้สำหรับทางเฮ็ดเพลง กูจะพาไปขอนแก่นไปหาอาจารย์ลั่นเจริญเบิ่ง อีกมื้อสองมื้อเด้อ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆพ่อ ครับ
ห่วยมึงสิบ่ติดอีหลีบ่นี่วิทยุนี่ก็ได้
พ่อเป้ เป้สวัสดีครับ
ว่าใดล่ะจอน
เพลงเราก็แล้วแล้ว สิไปทางใดต่อดี
อืมเพราะว่า เราลองเอาไปฝากวิทยุชุมชนเปิดบ่
เอาตั่วครับพ่อ มื้ออื่นก็ได้เลยเดะ
กะซั้นมื้ออื่นสวยๆมาเด้อเดี๋ยวพ่อสิพาไป
โอ้ดีเลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
อืม
เดี๋ยวมาหาเด้อ โอ้ หม้องนี้อีหลีติพ่อ
เออหม้องนี้ล่ะสิพาเข้าไป ไปสิพาเข้าไปย่านหยังนี่
วันนี้เนี่ยต้นน้ำเลยมีหนึ่งเพลงปลอบใจค่ะมาฝากชาวสุยมิวสิกเรดิโอของเรากันด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณดีเจ
อ้าวสวัสดีค่ะเข้ามาก่อนค่ะพี่
มามาเข้ามาเข้าไป ออกมาด้วยงามแอร์ก็เย็น
โอ้ยพี่ขาข้างบนค่ะข้างบน
เฮ้ยขึ้นมานั่งนำกัน
โอ้โอ้ นั่งเทิงบ่ครับ
เอ้า มานั่งน้ำพึ่ง
วันนี้พวกพี่มามีธุระอะไรกันคะ
อันคุณดีเจครับซุ่มผมว่าสิเอาเพลงมาให้คุณดีเจซอยเปิดได้บ่ครับผม
อ๋อเพลงอะไรเหรอคะพี่
เพลงแต่งเองครับ
แม่นครับ ชื่อเพลงกีตาร์ห้าสาย ผมแต่งเองเลยเด้ครับนี่ นี่ครับผมฝากนะครับ
ยินดีเลยค่ะพี่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
คนพันเดียวกันว่าต้องย่านเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายดี
ฝากไว้ด้วยครับ
ถามฟังแล้ว สันกับฝากให้ด้วยครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนด้วยครับผมสวัสดีครับ
จ้า ยินดีเลยค่ะ
เมื่อบ้านนี่ไปถาเปิดวิทยุฟังเขาไป
เราอยู่ด้วยกันต่อค่ะคุณผู้ฟังค่ะสำหรับที่นี่นะคะสุย Music Radio ค่ะวันนี้เนี่ยมีพี่ๆศิลปินนะคะในบ้านเรานี่แหละเขามาฝากผลงานเพลงกับต้นน้ำด้วยบอกว่าแต่งเองเลยและที่สำคัญนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงก็น่าสนใจมากๆเลยนะกับกีตาร์ห้าสายนะคะเผื่อแบบว่าใครที่ติดตามฟังเพลงนี้แล้วชื่นชอบขอเข้ามาได้เลยที่สุย Music Radio ด้วยนะคะไม่รอช้าไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะกับเพลงกีตาร์ห้าสายค่ะ
ฮัลโหล ดีเจชุมชนบ่จ้า
ค่ะ
เพลงที่เปิดตอนนี้ชื่อเพลงอิหยังน้อคือม่วนแท้น้อจ้า
เพลงนี้เหรอคะ
จ้า
อ๋อชื่อเพลงกีตาร์ห้าสายค่ะพอดีว่ามีพี่เขามาฝากเปิดค่ะ
อยากซื้อเพลงแหมซื้อได้อยู่ไสน้อ
อ๋อสามารถมาซื้อที่สถานีได้เลยนะคะคุณผู้ฟังรู้ใช่ไหมว่าสถานีอยู่ที่ไหน
จ้าจำสถานีได้อยู่จ้า
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ กีตาร์ห้าสายเหรอคะพี่ อ๋อมาซื้อที่สถานีได้เลยค่ะเอ้าคือสายฮอตเทอมือนี่ สวัสดีค่ะ กีตาร์ห้าสายเหรอคะพี่ มดมือเลยเอ้าผู้ใดอีกเลยเนี่ย เออกีตาร์หาสายแล้วปะจ้า จ้าจ้าจ้ามาซื้อแผ่นอยู่สถานีเด้อ ฮัลโหลค่ะพี่จอน ต้นน้ำนะคะ พี่เพลงพี่ขายโคตรดีเลยค่ะ กระแสคือดีมาก
เป้ พ่อเป้พ่อเป้
เอา
พ่อเป้นะเพียง
เอาว่าได้ทิศ
เพียงผมเดี๋ยวไปฝากดีเจซุ่มชนน่ะเขามาซื้ออยู่สถานี ได้เงินสองหมื่นขึ้นเลยได้พ่อ
สองหมื่น โอ้ ข้าวเดียวเลยเงินขึ้นน่ะติ
โอ้ยดีใจหลาย ผมอยากไปไกลกว่านี้แม่พ่อ ผมสิเฮ็ดจังใดดีพ่อ เขาว่าต้องเข้าไปกรุงเทพแม่นบ่
ก็ต้องเข้ากรุงเทพอย่างเดียวแล้ว แต่ระวังเด้อกรุงเทพนี่เฮ็ดให้คนบ้านเฮานี่ เสียคนมาหลายคนแล้ว แต่ถ้าโตใจรัก มุ่งมั่น โตก็ไปเลย
ผมสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะพ่อ มันต้องมีลู่ทางให้ผมแล้วแหม
เจริญเจริญเด้อจอนเด้อ
สั่นผมลาเด้อพ่อ
โชคดี
เบื่อเนาะบ่มีแนวเฮ็ด อึดเวียกแล้ววะ ไผโทรมาวะ เอ้าแม่ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลจอนเป็นจั่งใดลูกอยู่กรุงเทพ
ก็อยู่ในเมืองนี่แหละแม่
เมื่อยบ่
ผมว่าสิสู้อีกจักหน่อยนี่ล่ะ ตอนเนี้ย เพลงผมที่แต่งไว้ก็ถูกดอง เขาเฮ็ดเพลงให้แต่ผู้อื่น
เป็นจั่งซั้นล่ะลูก คนกรุงเทพ
ครับแม่
คันบ่ไหวก็กลับบ้านเราเด้อลูกเด้อ
คันดองเพลงผมแบบนี้ ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า บ่ไหวดอก
กลับมาเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดแนวมันได้เงินสิบ่ดีกว่าติลูก
ครับแม่ แม่ก็ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ ครับครับแม่สวัสดีครับ โอ้ย เฮ็ดงานก่อสร้างมา รับจ้างลูกจ้างลูกน้องเขาแบกปูน กูว่ากูเมื่อยแล้ว ขายประกันกูเมื่อยกว่าอีก แม่งเอ้ย กูสิรอดบ่น้อเพื่อน โอ้ยอยากตายซะเนาะ โอ้โอ้ โอ้ย
จอน
เอาว่าไง ไปใส่มา
ไป ไปหาแก่เราเถอะเฮา
ปัดโธ่ใจตรงกันเถอะวะ มียี่สิบห้าบาทหนึ่งได้ล่ะ
ผมมีอยู่ห้าสิบบาทพอได้ขวดน้อยอยู่เด้อ
ปะสันปะกำลังเซ็งพอดีเลยไปกันไป หอนทองวาบวาบ
เป็นไดล่ะมึงสวงหวะบ่
ไอ้จอน ไอ้จอน ไอ้จอน
ตาเจ้าพ่อไง
เอาสันติทิศ
ไอ้จอน
เออ
จัดตัว
ก็
ไอ้จอน
เอามียังไงน้อย
พี่เอ้ยพี่รถผมมีน้ำมัน
เป็นยังอ่ะ
สองล้านพี่รถเด้อไอ้
สองล้านอู้ขอบใจขอบใจอะไรขอบใจอะไรให้หน่อย
ครับ ครับผม
พ่อไง ขอให้ได้แล้วพ่อไง
ปาด โอ้ยดีใจน้ำเด้อ สิดังไปหน้าตัวนี้คนสิดังตัวนี้โอ้ยดีใจดีใจ
เฮ้ย มามามาสลองพ่อไง
เอาตัวทิศเว้ย
เอ้ย เพลงแรกก็ดังแล้ว มันคือทุกข์คือยากคือเก่าวะ ดูโตนพ่อกับแม่เด้ สิให้ไปเฮ็ดงานคือผู้อื่น ก็บ่มัก เอาวะ ใจกูมาแล้ว สิเฮ็ดให้มันได้ กีตาร์หาสายกูนี่ล่ะ มันสิพากูเลี้ยงพ่อแม่กับเมียกูได้
จอน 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 จอนเอ้ย
อ๋อแม่ว่าไง
มึงบ่ไปเล่นน้ำนำเขาติจอน
บ่แม่ ผมบ่มีอารมณ์ม่วนคือเก่าแล้วแหม
จอน แม่คือสะออนลูกยายแปรแท้ลูก สร้างเรือนสร้างซานให้พ่อให้แม่เขา แม่สิมีโอกาสอยู่เรือนงามๆคือเขาบ่น้อ
แม่อดเอาจักหน่อยเด้อ ผมสิเฮ็ดให้แม่สบาย
แม่ว่าเซาจับกีตาร์ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการคือลูกผู้อื่นซะลูกเอ้ย เอ้าแม่บ่กวนดอก กับข้าวเมียโตเฮ็ดไว้อยู่ทางนอก หิวแล้วไปกินเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ โอ้ เน่าแล้วตัวนี้ ฮะพอกินได้อยู่เว้ย บูดจักหน่อยได้อยู่ดอก เฮ้ย กีตาร์ฮักของกู มึงสิพากูทุกข์กูยากกับอาชีพที่กูฮักอีหลีติ รถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน
ฮ้องจั่งซี้หมาก็บ่ฟังดอก ไปหาเฮ็ดแนวอื่น แนวที่มันได้เงินได้ทองมาสร้างเรือนคือเขานั่น พู้นลูกยายแปร เขาได้เงินได้ทองอ่ะ มาดูแลพ่อแม่เขานั่นน่ะ อันนี้อิหยังนักแต่งเพลงใส่แห้ง อุ้ยแต่ข้าวก็ได้กินข้าวบูด บักบ่มีปัญญา ไปไสก็บ่ม่มกลับมาเรือน ได้มาอาศัยแม่คือเก่า พอเซาก็เซาเด้อ ไปไปไปฮ้องไกลๆอยากไล่
เอาป้า ป้าคือด่าผมคักแท้ ผมไปเฮ็ดหยังให้ป้า
บ่ได้เฮ็ดหยังให้กูดอก กูเห็นลูกผู้อื่นเขาได้ดี กูลิโตนแม่มึง มีลูกเวียกบ่งานการบ่สร้าง แต่งแต่เพลงใส่กระดาษ กูสิท่าเบิ่งมันสิแตกออกไปได้บ่เพลงมึงนั่น
ไอ้จอน ไอ้จอน ยายยาย
ไม่หยังล่ะล่ะ
ไอ้จอนนะยายไอ้จอนอยู่ไส
อยู่ในห้องพุ่นละหำมึงไปเว้านำมันแหน่ กูอยากให้มันไปเฮ็ดงานกรุงเทพ มันสิมาค้าแต่ขายฝัน เป็นศิลปินใส่แหงเว้ามากูละอุก
ครับครับผมไปหาไอ้จอนก็ได้ครับ
เราเซาดีบ่เพื่อน คือเมื่อยคือท้อคือกดดันแท้ งานที่กูฮัก คือเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกูบ่ได้วะ ทุบถิ้มซะบ่กีตาร์นี่
ไอจอน ไอจอนอยู่บ่ไอจอน ไอจอน ไอจอน
แม่นหยังอะน้อย
เพลงเคอรี่ที่อ้ายแต่งอ่ะยี่สิบล้านวิวแล้วได้อ้าย
อีหลีติน้อย ป๊าด ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ครับ
ขอบใจหลายบักละไป แม่ อีแม่ โทรบอกให้พ่อกลับบ้านเลยบ่ต้องไปเป็นคนงานก่อสร้างแล้วบ่ต้องไปเป็นคนจร ผมเฮ็ดได้แล้วแม่
ป๊าด กระดาษแต่งเพลงใบเดียว มันสิกินได้อีหลีตั่วเนี่ย ป้าใส่ใจจะมาเบิ่งลูกข่อย เพลงที่มันแต่งน่ะ คนฟังยี่สิบล้านวิวแล้ว อ๋อ ก็เห็นมันฮ้องอยู่ ก็ม่วนของมันอยู่เดะล่ะเนาะยาย ดีใจนำเด้อ
เป็นไดป้า มันกินได้ไปเพลงข่อย อาชีพที่ข่อยฮัก มันกำลังเฮ็ดให้ครอบครัวข่อยนี่สำบาย ว่าแต่เจ้าเถาะไปเบิ่งลูกเจ้าพู้น ขี่มอไซค์ไปกับเด็กแว้นอยู่ท้ายวัดซุมื้อ ไปเบิ่งลูกเจ้าพู้นนะ อย่าไปหาดูถูกคนอื่นอีกเด้อล่ะ
แม่นหยังล่ะลูก
บ่มีหยังดอกแม่ แม่ดีใจบ่ อนาคตนั่น ผมสิมีเงินสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ล่ะเดะ
ดีใจลูก เมียมึงหูไปล่ะ ไปบอกเมียมึงเนี่ยไปลูกไป
รู้แล้วแม่ ผมบอกมันแล้ว
โอ้ยดีใจลูกดีใจ
มานี่ดู
อ้าย เจ้าคิดบ่กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้ มื้อที่มีคนฟังเพลงเจ้าหลายร้อยล้านวิว จนเจ้าหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้
จักวะ อ้ายคิดเห็นแต่เงินยี่สิบห้าบาท กับข้าวบูดที่อ้ายกิน อ้ายรักมันหลายอาชีพนี้ มันเลยตอบแทนเรากับสิ่งที่เราตั้งใจเฮ็ดกับมัน อ้ายว่าถ้าคนอื่นเขามุ่งมั่นในงานที่เขารัก เขาก็สิประสบความสำเร็จคือกันเดะเนาะ ขอบคุณเด้อที่บ่ถิ้มอ้าย งานแต่งคนจน เพลงนี้อ้ายแต่งให้โต
มันฮ้องว่าจั่งใดอ้าย
อ่ะ อ้ายสิเล่นให้ฟัง งานแต่งคนจนก็มีแต่รอยยิ้มปนน้ำตา